ยังแจกอีกนะคะในเดือนธันวาคมสองกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการจะได้รับเงินคนละห้าร้อยบาทนะคะเช็คด่วนเลยว่ากดเงินสดได้หรือไม่สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มก็มาในช่วงค่ำนะคะก็พอดีว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะสอบถามบุ๋มกันเข้ามาว่าในกลุ่มของกลุ่มเปราะบางนะคะบัตรประชาชนนั้นจะยังมีเงินเข้าอยู่หรือไม่ในเดือนธันวาคมนะคะบุ๋มก็เลยมาทำคลิปเป็นคลิปตอบคำถามครั้งเดียวจบเลยนะคะแต่ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะมีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนสอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะว่าในเดือนธันวาคมนะคะกลุ่มเปราะบางกลุ่มบัตรประชาชนนั้นจะยังมีเงินเข้าอยู่หรือเปล่านะคะแล้วก็เงินตรงนี้สามารถกดเงินสดได้ไหมนะคะบุ๋มก็เลยมาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้นะคะใครที่ถามกันเข้ามาเนาะโอเคนะคะสำหรับในเดือนธันวาคมนะคะก็จะมีเงินเข้านะคะในบัตรประชาชนในกลุ่มของเราชนะที่ผ่านมานั้นก็ได้ต่อเนื่องมาแล้วนะคะซึ่งอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมในเดือนที่แล้วนะคะคือจะได้พฤศจิกายนจนถึงธันวาคมนะคะเดือนละห้าร้อยบาทเพิ่มเติมนะคะซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะสามารถนำบัตรประชาชนนะคะไปสแกนใช้ที่ร้านค้าในที่มีแอปถุงเงินนะคะที่เขาเข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะซึ่งวงเงินนี้นะคะจะได้รับห้าร้อยแต่ว่าจะไม่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะทุกคนคะก็เหมือนเดิมนะคะก็ยังใช้จ่ายเหมือนเดิมนะคะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เนาะก็สแกนที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะซึ่งจะสิ้นสุดนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นี้ค่ะทุกคนสามารถใช้จ่ายได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลยแล้วนะคะเลยวันที่เขากำหนดสิ้นสุดโครงการนั้นก็จะไม่สามารถใช้จ่ายเงินตรงนี้ได้แล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจในคลิปวิดีโอนี้เนาะผมก็มาหยิบยกเป็นคลิปตอบคำถามให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะทีเดียวเลยเนาะและถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนท่านใดนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเรื่องใดเพิ่มเติมหรือว่าอยากเพิ่มเติมข้อมูลเรื่องไหนให้กับบุ๋มก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ